ริญพรญาติโยม
สวัสดีครับ วันนี้มา ใส่บาตรนะครับใส่บาตรเช้าที่จังหวัดสุโขทัยนะครับ เป็นสะพานบุญนะครับ
วันนี้ก็เป็นวันที่สอง
สะพานบุญจังหวัดสุโขทัย
สงกรานต์ ในการทำบุญใส่บาตรก็เวลา ตามปกติที่จะรับบิณฑบาตก็คือ 6:20 น.นะซึ่งในขณะนี้ก็เป็นเวลาพร้อมเพรียงดีแล้วนะ สักครู่ญาติโยม กล่าวคำถวายก่อนนะเพื่อความสะดวกกล่าวคำถวายเสร็จก็ กรวดน้ำรับพรเลยนะครั้งเดียวเพื่อความสะดวกและรวดเร็วนะเพราะว่าพระสงฆ์ก็จะต้อง ไป รับศรัทธาทำบุญใส่บาตรที่บนศาลาการประเรียนอีกครั้งหนึ่ง นะก็ขออนุโมทนาญาติโยมที่เดินทางมาทั้งไกลทั้งใกล้นะมีเจตนาในการที่จะได้ร่วมบุญร่วมกุศลกัน ในการใส่บาตรสะพานบุญที่วัดระฆังทองซึ่งก็เป็นกิจวัตรประจำทุกวันนะเวลา 6:20 น.ของทุกวัน นะวันนี้พร้อมแล้วญาติโยมตั้งนะโมสามจบจะได้กล่าวคำถวายพร้อมๆกัน ตั้งนะโมสามจบพร้อมกัน นะโม
ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อโยวตามอิมานิ มะยังพันเต ภัตตานิ สัปปริวารานิ สงฆ์ จงรับ ภัตตาหาร กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข เพื่อความเจริญ แก่ข้าพเจ้า และครอบครัว ของข้าพเจ้าทั้งหลาย ตลอดกาลนานเทอญ สาธุ โยมเดี๋ยวกรวดน้ำรับพรเลยมิ นากตาปุญญานุภาเวนะพุทธานุภาเวนะธัมมานุภาเวนะสังฆา เวนะสัพเพเท โรคา สัพเพ เต ภยา สัพเพ เต อันตรายา
ตอนนี้พระภิกษุก็ เริ่มเดินมาแล้วครับ พระภิกษุจะเดินมาตามสะพานเลยนะครับ ตามสะพาน
อาจารย์ลุงเด่น
เดินมา จากด้านในเลยนะครับ ก็จะเลื่อยออกมาเลยนะครับ มาแล้ว พระภิกษุก็จะเดินมาเรื่อยๆนะครับ มาเรื่อยๆนะครับ ประชาชนก็เต็มสะพานยาวไปเลยนะครับ คนมารอใส่บาตรเต็มหมดเลยนะครับ พระภิกษุท่านก็ เดินมาเรื่อยๆนะครับ
ยกเราเขา
มาเรื่อยๆนะครับพระก็เดินมาเรื่อยๆนะครับ ใกล้เข้ามาแล้วครับใกล้เข้ามาแล้วครับ
เออ กินมาได้กินมาได้อยู่
ใส่บาตรพระสะพานบุญนะครับ วันนี้เอาจะบุญมาฝากนะครับ เอาบุญมาฝากนะครับ
น้ำแต่ยังก็ได้ละ
พี่น้องชาวบ้านพุทธศาสนิกชนก็ใส่ บาตรกันนะครับ มี อาหารแห้งนะครับ นี่ครับ ใส่บาตรนะครับ
ยืนก็ได้ ไม่ไหวแล้ว
ยาวไปเลยนะครับ เต็มไปหมดเลยนะครับ เต็มสะพานนะครับ ได้นะ
ขออนุญาตนะคะ หนึ่ง สอง สาม ขออนุญาตนะคะหนึ่งสอง
ไปเลยนะครับ ฝั่งนี้ก็รอนะครับ ฝั่งนี้ก็รอกันเต็มเลยนะครับ รอเป็นแถวกันหมดเลยนะครับ นี่ครับ รอกันหมดเลยนะครับ นี่ครับ มาแล้วครับ ใกล้จะมาแล้วครับ
ทำไมผมไม่ได้ดอกไม้ ทุกคนได้ดอกไม้หมดอะ
<laughs>
เอาไปซื้อไง
เอาไม่บอกอ่ะ
ว่าเป็นอย่างละ เออ อธิษฐานแล้ว คล่องใจ
ใส่
รดน้ำดำหัวผู้ใหญ่ ขอพรจากคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยาย เพื่อเป็นสิริมงคลในการกลับไปทำงานก็จะราบรื่น และ
ครับ เราจะนี่นะครับ ใส่นะครับ วันนี้ของที่จะใส่ เตรียมใส่บาตรวันนี้นะครับ
เอาผ้าสบงไปด้วย ผ้าสบงผืนหนึ่ง พร้อมด้วย
แม่ใส่ นี่มันมีอาหารอยู่ในเรียบร้อยหมดแล้ว
คนที่เสียชีวิต ใครๆบ้างเราก็เอ่ยชื่อไป
ใส่บาตรนะครับ นี่ครับ สาธุครับ ครับ ครับ นี่ครับ พระภิกษุก็จะเดินมาเป็นแถวเลยนะครับ ขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ